โอ้โห
เออนะฮะอยู่เดี๋ยวกลายเป็นกระแสในโลกโซเชียลนะครับ หลังจากที่น้องเองเขามีการโพสต์รูปท่ายืนแบบเก๊กแบบหล่อๆเลยนะ โปรโมทเสื้อผ้านี่แหละ
เออ
แต่ว่าคนไม่ไปโฟกัสคุณดู ไม่ไปโฟกัสที่เสื้อผ้าเลย แต่ไปที่อื่นแทน เราก็ดูกันนะฮะว่าที่ไหนนะครับ ตี๋ก็เปิดก็เผยว่าโอ้ยตลกนะฮะไอ้ภาพนี้ลงเพราะว่าองค์ประกอบต่างๆแสงเนี่ยมันได้ถ้ามันโอเค
ครับ
ไม่คิดว่าไอ้คนนั้นจะไปสนใจตรงนั้นนะฮะ
อืม
หาผู้กำกับใหม่ ใช่ก็ถ่ายเริ่มถ่ายไปแล้ว คือคือจริงๆอันนั้นมันเป็นเสื้อเสื้อของพี่หนูเล็ก
อ่า
อ่าเป็นเป็นแบรนด์เขานะผมก็เออเอามารีวิวให้เขาแหละ
ค่ะ
เออก็ถ่ายไปหลายรูปแหละผมก็ถามแฟนอยู่ว่าเฮ้ยเฮ้ยมันน่าเกลียดไหมเนี่ยแต่คือพอดีแต่ละรูปแต่ละตัวเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายเยอะ
อืม ค่ะ
แล้วพอดีไอ้รูปนั้นเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอะมุมอะไรมันมันโอเคอะแต่ว่ามันีก็จะมีไอ้ตรงนี้ที่มัน
มันมันได้พอด อ่า
ชัดหน่อยแต่คือรูปอื่นมันก็แบบคือตอนนั้นมันถ่ายช่วงเย็นแล้วอ่ะคือแสงมันมืดแล้วอะไรเงี้ยก็หลายๆอย่างว่าเอ้ยมันโอเคว่ะมันดูแบบน่าเกลียดไหมอะไรเงี้ย
อ่า อืม
เออแฟนผมก็เอ้ยก็โอเคนะไม่เป็นไรหรอกมันก็ต้องมีบ้าง <laughs> อะไรเงี้ยมีบ้างอะไรเงี้ยก็ภูมิใจก็ ก็เราเราพอมีของ แต่ก็พอพอใช้งานได้พอใช้งานได้ <laughs> ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร <laughs> แต่ก็แต่ก็เหนือความคาดหมายแบบ มากๆว่าเอาจริงรูปนั้นแบบหน้าผมอะไรมันก็แบบเยินๆน่ะ
อ่า
แต่แบบเออมีจุดเนี้ยอะไรเงี้ยผมก็ขำๆไปอะไรเงี้ย
มีพรีเซนเตอร์อะไรติดต่อมาไหมคะพรีเซนเตอร์มีพรีเซนเตอร์อะไรติดต่อ
อะไรครับ พรีเซนเตอร์ไม่มีนะแต่มีแบบมี inbox มาทักมา แซวมาอะไรเงี้ยเยอะครับเยอะกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลย